ปานนั้นโอนเงินให้จักสองร้อยนี่เด้อ
สวัสดีครับพี่น้อง
กินเก่าก่อนแน่
อืมกินของกัน
แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับผม
ป๊า ดบองปลาแดกแม่สะใจเลยบัดนี้
กับข้าวครับ ขอบคุณพี่ตั๊กแตนนะครับ
จะแซ่บ
อันนี้อิหยังน้อนี่
บองปลาแดก
อันนี้เปิด
เมียงเตรียมสินี่นะ
อืม อืมแซ่บๆอืม
อืม แซ่บไปกิน
น้องแม่แอนแม่ละ
มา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 กิน
อือเบิ่ง
กินแล้วมันออกเต้ยอย่าเขาย่านอย่าลี
ขอบคุณพี่ตั๊กแตนเด้อเอื้อย
อันนี้เมียงปลาทูตัวนี้
มันว่าแปลหลอดไฟมาสิดีกว่านี่มันไม่มาที่เนาะ
อืม อืมเนาะ
อ๋อ
มาค่าแต่แบนโนดตั้ง
เขาจะกระแจ้งอยู่นี่
มา มา เอากินนี่นี่
กินอย่าเว้าดุ
เดี๋ยวเอาดู เอาสอนสดบองปลาแดก
ฮะแก้วสิดิ
บองปลาแดกนี่นั่น เอามีลูกชิ้นเอา
ไปบ่
เอา
ครับ
อืมเอา
เอื้อยแซ่บๆเด้ออันนี้เด้อ
มาแม่จันเปียก
ไปไป
ผมมา
เปิดจั่งใด
ข่อยว่าอั่นพ่อใหญ่พ่อใหญ่กันใช่อั่นมีได้กินบ่ได้ไปจกเขาไว้
ก็ว่า อะก็กะฝากจะมาไหวเนาะอืมแซ่บอีหลีแจ่วบองเลารอบนี้แซ่บเนาะ
กินเปล่าครับ
แม่ แม่ลำไย
เต้ยคักเต้ยแน่มื้อนี้ห่าแดกดาก
ไอ้ทองคำข้าวไหมฮะอืมอันนี้เมียงปลาทูน่ะ
เดี๋ยวมันขาใครได้ขอยมันหำบ่สมปก
อืม
เออห้องข้าวคือเมียง
อันนี้ก็ได้ฟิวเขาแต่ว่ามื้อนี้ไหมพี่จ้าไหม
เดี๋ยวเรื่องอะไรอะ
นั่นเศร้าหลายข่อยเลยไปทวน
เดี๋ยวได้ฟิวเหรอเนาะ
ผมเหยียบเสียงแตกโลไปทั่วเลยยิงหัวนะครับบอกเบิ่นอืม
ข่าวเพิ่นแล้วพอใจแล้วเนาะยิ้มมาแต่หัว
ว้าวน้องเบิ่น
หอยยะดูก
อีบวก อีบวกคือเรียนดนตรีไปทั่วเลยว่ะ
เขาให้เทใส่กันบ่
พอใจหลาย
เขากินห่อคือเมียงปลาเผานี่นะ
อืมอืมนี่คืออยู่
คือเมียงปลาเผานี่ไหมนี่ไหมสอนไหมเขากำกินใจแบบนี้ก็สู้ไหมเข้าใจปะ
บ่
แล้วก็สู้
เดี๋ยว
อ๋อ
ถ้าออกไปจ้ะอืมอืมปลาทูเนี่ยนี่มีปลาทูเครื่องโตอ๋อเอาไม่เท่านั้นแหละกล้องยักษ์บาทนึง
โอ้อันนี้อั่นผ้ากระปุ้น
อืม
แม่น
อืมหัวพักอืม
แต่ว่าบองปลาแดกสุดยอดเลยพี่ตะกะแตนบองปลาแดก
ฮ้อย แซ่บอีหลีเอื้อยแซ่บสุดยอดเลย
เฮ็ดเงียไหมสิเงียเด้อ
เฮียก็เซ็ดเอาซะเนาะคือกินนอนเกียกนั่งเกียกมันก็ใส่มาเจ้าอะทั้งคาทั้งหยังเนาะนี่เนาะ
แม่นเลาเฮ็ดคือเฮ็ดแซ่บครับ เราก็สิย้านเราเบื่ออันแจ่วนั่นแหละเนาะ เป็นไงบ้างครับวันนี้ คนเยอะมาก
คิดว่าจะไม่มีคน
อืม
แต่คนเยอะใช่ไหม
มากินสองคนหลายก็
อ่ามันเป็นวันทำงานเลยคันแม่นเป็นวันเสาร์นี่ยังสิหนักครับ
อืม ก็ให้ใส่น้ำนำ
ฮะ
เขาเอาน้ำมาใส่นี่
เอาก็ยังมาเป็นเมียงแหมเขาเอิ้นเมียงปลาทูแหม
อืม จานเบิดไปไส
อาบน้ำ
ใส่ผิดใส่ผิดไปยังไงงานเรื่องงานเนี่ย
อืม มา
กินข้าวฮะ
มาลูกมา
นั่งลงอะน่ะทางก่อนเด้เอามาแล้วเขาเอามาแล้ว
นี่เดี๋ยวมาลูก
เออ
นั่งข้างบุกกันนะ
มาแม่
น้ำแข็งไหลบ่สิเอาน้ำแข็งใส่
อืมเอามากินกัน
คนมาเอาหมดเนาะ
อืมมามาแม่ยามแม่มากินข้าวห้วย
กำลังนอนเนี่ย
พักข้างหลัง ครับ มาได้น้อง
ประเทศเบิ่งกันมันเป็นยังไง
เออก็ดีดีนะ
อ้อมอย่างกินมันกัน
อืมน้ำจิ้มมั้งอืมหมูยอให้
มันมีอย่างไงเฮ็ดหน่อยเฮ็ดหน่อย
อืม
อิหยังตัวกันใส่
อืม
อิหยัง
ผักหอม
อืดอยากกินไหม
พี่ตั๊กแตน
มามา
โอ้สลัด โอ้ไม่หวังกินสลัด
โอ้ ๆ เขาว่า หน่วยเสี่ยงตายฟ้าผ่าบ่เลินเลิด
โดนเปียแห้งอีหลีดิ
แรง
เปียโลดข่อยก็บ่หยุดใช่ข่อยก็ข่อยก็ท่ายเฉย
นั่งไหมอ้วน
อืม
นั่งทางไหน
ไม่ลองเลย
เอ้าน้ำอีหยังนี่
น้ำก็เหี่ยเหี่ย
น้ำเจ้าความบ่
อืม
มีลมมันสิอยู่ได้บ่คุณ
โอ้ยอ้วนนั่งหันได้ไหมนั่งทางนี้
มันก็เริ่มข้อยแห้งแล้ว
ฮะเอาไป
อืมอืม
เอาโอ้ก็อยากงับให้ลูกให้เมียเลยตัวนี้
อืม ใครได้กินแล้วมันยับมันยากเนาะ
โอ้
อืม
ยมันปวดมันปวดเนาะพญายสมหวัง กินอย่าจมอย่าแอว กินแล้วนอน เอาไปกินข้าวตัวนั้น
อันนี้มันเคยบายเขาได้บ่เนาะ
ฮะ มา
อยู่ครับ
ว่ามึงอะ
ทำแม่แฮมมาไหม
นี่คือนางไก่แท้
ดูให้ตาก็ลงก่อนมันก็เป็นคือคนฮ้อนแบบนี้
กินได้ยาไข่ว่าเข้าอยู่นะ
หืม
ไข่วันไปเซเว่นอุณหภูมิห้องสามสิบแปด
แม
โอ้
มันมันแล่นออกมาเลย
โอ้
ง
นั่น
โอ้
แสดงมันมามันแล่นออกมาเลย
เป็นหยังคือ ฮ้าย ๆ
มันกินยายังมันก็บ่เศร้าค่อยบ่เศร้า
อาการเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ หือ
โอ้ยแต่มื้อวานมื้อก่อนพุ่นล่ะ
บ่
ครับแต่มื้อวันไข้พุ่นล่ะ
มันไม่เจ้าแล้วไม่กินยาพาไปซื้อยาฟ้าทะลายโจรมากิน
อืม
บ่มีหยังเกิดขึ้นครับ ผมเรียนหะมาเบิดแล้วคนในวงน่ะ
ตายแล้วกู
ตายแล้วฮะ
ผมหะฮอดนางเอกพระเอกพู้นน่ะ
อืมมื้อนี้อยู่อยู่ดอกมื้อนี้แฮงหะคักแม่นบ่ให้เบิด บ้านเมื่อวานฝนตกแฮงหะคัก
อือครับครับ
อืม มันหมุนก็อยู่ที่เจ็ดอยู่ด้วย
บ่ต้องย้านดอกบ่ทันบ่ทันแล้วบ่ต้องย้าน
ตายซะแล้ว
นี่หยังเดี๋ยวอยู่นำอยู่นำหมู่นี่ก็เป็นก่อนข่อยเบิดแล้วเนาะเจ้ามีภูมิคุ้มกันบ่แรงเนาะผู้ใดบ่ทันเป็นน่ะระวังตัวไว้ อยู่ใกล้ๆข่อยอะ
เขาหาเอานี่ใส่โคโคเลโคเลกัน
เอ อ
อืม
เขาคือบ่ใส่ครับ
เขาเรียกไหนมาห่อเมียง
คอยกินแล้วกันคอยกินแล้วกัน
ไม่หวังแบบนั้นโหดี
แบบเรียบร้อยแล้วนะว่าพ่อยังสิมากินเขาได้มันก็บังสภาพพ่อมันยังกูรอก็ยังเนาะ
น้องเขาครับ ก่อนเดินทาง
ถ้าสิเดินย่ำไหนเดินนอนอยู่นี่มันเป็นของไก่เด้อ
อ่า
หกสิบโล
สิบโล
เจ้เอาขึ้นไก่เนี่ย
บางปะกงนี่แหม
บางปะกงครับ
บางน้ำขึ้นจะขึ้นลงลงนี่สิ
เออ
แม่นครับ
ใจอนงค์ก็คงละเลือนกะล่อนนี่แหม
บางปะกงมันอยู่จังหวัดใด
ฉะเชิงเทราแม่นบ่ยายลูก
อืม
บางปะกงกับจังหวัดบางปะกงบ่แม่นติ
อืมสะคืนเขา
เจ้
มันแม่นอยู่บ่พ่อใหญ่หวัง มันมีอยู่บ่จังหวัดบางปะกง
จังแล้วพ่อว่ามันจะอ่านมึงในตำราอยู่
ว้าว ตำป่าตำดงไปเนาะ
โอเคพี่น้องคลิปนี้ทิ้งไว้เท่านี้ครับพบกันคลิปหน้าขอบคุณสวัสดีครับ
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับ
อืม
มีแนวเว้าแล้วเมื่อยเว้าไปเบิดแล้ว
โอ้ยเนื้อทอดก็แซ่บแซ่บ
ข้านยำเนาะ
อืม กินได้กิน
เรียกว่าข้านยำเนาะ
จะกินเหรียญเอาให้เขามันจะเป็นแม่ท้อง
ว่าสิได้หมดขึ้นผมขอกราบขอโทษอะไรที่ผมเสียให้ขาเจ้าของไหม
อ้าว
แค่เรียกกับเฮลโลดนั่นเท่าไหร่
อันนั้น อืม
มันมาเซ้าผมมัน
บ่
ขากำลังขาผมมัน
บ่จังหวัดหรอก
บ่บ่ไหวไหม
ธรรมดาหรอกธรรมดาหนูเดินเมีย
แต่ข้อยยังบ่ขึ้นแล้วก็ปวดขาปวดเข่า
กูก็เรียนวิชาไปทั่วกันนะกูก็บ่ไปที่เดียวเลย
ผมนี่ กัดเจียวเหรียญนี่คือที่ผม
เอ้า ขอบคุณทุกกำลังใจครับพ้อกันคลิปหน้าครับ
ก็แห้ง
ขอกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ขอบคุณพี่ตั๊กแตนเนาะอาจารย์หวังเนาะ
ครับผม
อืม
อาหารมาให้โอ้ยฉันจะแหลกว่าผมมีหยังกินอยู่
อืม
บองปลาแดกแซ่บแซ่บเอ้า
ได้กินหยังเนาะพะนะ
อืม
ที่แรกพ่อใหญ่วางว่า
อืม
โอ้ยผมลืมบอกไอ้กา
จักจะกินหยังแล้วเถอะว่า
คอยว่า ให้ ให้คอยเอาเขาไว้บ่
อืม
พ่อใหญ่วางว่าจะเอาไว้จะกินกับหยังเขาเลยคอยเลยบ่
เมื่อ
อืม
เอาไว้เด้
เมื่อไปเรียนอยุ่นร้านสารสวดพี่จอมแจม
เออ เลาบอกข้อยอยู่
ผมลืมมาผมลืมบอกไอ้
วันที่หนึ่งเลาสิมาเล่นนำ
เรามาขอถ่ายรูปสสองเทียเทียแรก
อืม
แล้วว่าภาพมันมัวเทียสองแล้วมาขอถ่ายอีกฝากบอกกันใช้
อืม จุ๋มจิ๋ม
จมจิ้มคือจำแจม
จุ๋มจิ๋ม
จมจิ้มบอก
เอาไว้กินบ่ไอ้น่ะ
อะพ้อกันคลิปหน้าครับ
ไม่อิ่มแล้วเองไหนก็
สวัสดีครับพ้อกันตลาดลาวครับสวัสดีครับ
มันมาเดี๋ยวเขามา